การที่เรา รู้ และเห็น และเข้าใจในสัจธรรมความเป็นจริง นั้นได้ มันต้องรู้เห็นเข้าใจ ว่า สิ่งเหล่านั้น มันเป็นของเที่ยงแท้ ในความไม่เที่ยงแท้ของสิ่งเหล่านั้น มันต้องมองเห็นว่า มันเป็นของแน่นอน ในสิ่งไม่แน่นอน ของสิ่งเหล่านั้น นั่นก็คือ การมองเห็น และเข้าใจ ในความเที่ยง ของสิ่งที่ไม่เที่ยง มองเห็นและเข้าใจ ในความแน่นอน ของสิ่งที่ไม่แน่นอน ถ้าเรามาแยกแยะและพิจารณาดูนะ เราจะเห็นความเที่ยงและความแน่นอน ในสิ่งที่มันไม่เที่ยง และมันไม่แน่นอนนั้น เพราะถ้าเราจะมองโดยผิวเผิน ถ้าเราจะพิจารณาโดยผิวเผิน เราก็จะเข้าใจโดยผิวเผินว่า สิ่งทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลนั้นสัจธรรมความเป็นจริงของเขา คือความไม่เที่ยงแท้ คือความเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนและดับไป นั่นคือสัจธรรมความเป็นจริงของเขา เราเข้าใจ ในลักษณะอย่างนี้ มันก็เป็นความเข้าใจที่ถูกต้อง แต่ยังไม่ละเอียดละออ แต่ถ้าเราเข้าใจถูกต้องละเอียดละออในสัจธรรมความเป็นจริงนั้น เราก็จะเห็นความเที่ยง ในสิ่งทั้งหลายทั้งมวล ที่มันเป็นไปตามสัจธรรมความเป็นจริง เห็นความแน่นอน ในสิ่งทั้งหลายทั้งมวล ที่มันย่อมเป็นไปตามตามสัจธรรมความเป็นจริงของเขา ทำไมเห็นอย่างนั้นล่ะ จึงว่าละเอียดเห็นอย่างละเอียดละออ สิ่งทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวล สภาวะธรรมมันคือสภาวะธรรม สั่งสิ่งทั้งหลายทั้งมวลที่เป็นสภาวะธรรม ที่มันคือสภาวะธรรมต่างๆนั้น มันมีมันเป็นไปตามสัจธรรมตามความเป็นจริงของเขา สัจธรรมที่เป็นไปตามความเป็นจริงของเขาก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนและดับไป ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน ไม่มีอะไรที่จะเป็นแก่นสารที่จะเอามายึดมั่นให้เป็นตัวเป็นตน เป็นของเราของเขาหรือของใครได้ อันนั้นคือสัจธรรมความเป็นจริงของเขา สัจธรรมความเป็นจริงของเขามันเป็นอย่างนั้น นั่นแหละคือความ เที่ยงของเขา ความเที่ยงตรงของเขาคือเขาย่อมเกิดขึ้นแปรปรวนและดับไป สัจธรรมความเป็นจริงต่างๆทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลเกิดขึ้นแปรปรวนและดับไป นั่นคือความไม่แน่นอน ความไม่เที่ยงแท้ ความไม่แน่นอน คือสัจธรรม คือสภาวะธรรมต่างๆทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลนั้น เขาย่อมเป็นไปตามสัจธรรมความเป็นจริงของเขาคือเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนและดับไป นั่นเขาเป็นในลักษณะอย่างนั้นคือความไม่เที่ยงแท้ ความไม่แน่นอน แต่ถ้าเรามองโดยละเอียดละออแล้วเราจะเห็นความเที่ยงแท้แน่นอนของ สภาวะธรรมนั้นๆที่มันเป็นไปตามสัจธรรมนั้นๆนั่นแหละคือความเที่ยงและความแน่นอนของเขา ความเที่ยงและความแน่นอนของเขาคือมันต้องเกิดขึ้นแปรปรวนและดับไป คือมันอยู่ในสภาวะอนิจจังทุกขังอนัตตาคือความไม่เที่ยงแท้แน่นอนนั่นเอง ความไม่เที่ยงแท้แน่นอนนี่แหละ ความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของเขาของสภาวะธรรมนี่แหละ นั่นแหละคือมันเป็นของเที่ยง นั่นแหละเป็นมันคือเป็นของแน่นอน คือมันเป็นของเที่ยงและแข็งของแน่นอน ว่ามันไม่เที่ยง มันเกิดขึ้น มันตั้งอยู่มันแปรปรวนมันดับไป ไม่มีอะไรเป็นแก่นสารที่แน่นอน นี่ถ้าเราเห็นในลักษณะอย่างนี้ เราก็จะเห็นตามความเป็นจริง เมื่อมันเห็นตามความเป็นจริงในลักษณะอย่างนี้เบื้องต้น มันก็จะเห็น ทุกข์ ก็คือคำว่าเห็นทุกข์ คือเห็นทุกขัง คือเห็นมันเกิดเห็นมันดับ ความเกิดความดับนี่คือความไม่เที่ยงแท้ ความไม่เที่ยงแท้นี่แหละคือเป็นสิ่งที่เที่ยง ความเกิดความดับนี้เป็นของไม่แน่นอน ที่มันไม่แน่นอนเพราะมันเกิดแล้วมันต้องดับ เมื่อมันเกิดแล้วมันต้องดับนั่นแหละคือมันแน่นอน มันเที่ยงมันแน่นอน คือเราเห็นในลักษณะอย่างนี้เห็นทุกข์ในลักษณะอย่างนี้ เห็นทุกขังมันเกิดมันดับในลักษณะนี้ นั่นแหละทุกขังนั่นแหละทุกข์ที่มันเกิดมันดับ ทุกข์ที่มันเกิดมันดับ นั่นแหละคือสัจธรรมความเป็นจริงของมันเป็นอย่างนั้น แล้วความเป็นจริงของมันมันแน่นอนอย่างนั้น มันเที่ยงแท้อย่างนั้น มันเที่ยงแท้มันแน่นอนอย่างนั้นคือมันต้องเกิดและดับ เราเห็นอย่างนี้ เราเข้าใจอย่างนี้ นั่นแหละคือคำว่า เราเห็นและเข้าใจ จริง และเห็นแจ้งจริง ถ้าเห็นแจ้งจริงอย่างลักษณะนี้แม้เห็นในเบื้องต้น มันก็ไม่มีอัตตาตัวตนที่จะออกมายึด ในการเห็นในเบื้องต้น เมื่อมันไม่มีอัตตาตัวตนออกมายึดเหตุมันดับเลย แต่ถ้ามันไม่เห็นแจ้งเห็นจริงเข้าใจแจ้งจริง แม้ในเบื้องต้น มันก็มีอัตตาตัวตนออกมายึด เมื่อมันมีอัตตาตัวตนออกมายึดนั่นแหละ เหตุมันเกิด พอเหตุมันเกิดในลักษณะนั้นกิเลสก็เกิดตาม กิเลสก็เกิดคือมัน ออกมายึด เอาสภาวะธรรมแม้แต่ในเบื้องต้น อย่างเช่นว่ากายของเรา กายของเรานี่ มันเป็นสภาวะธรรมอันหนึ่ง สภาวะธรรมถ้าตามความเป็นจริงของมัน สัจธรรมตามความเป็นจริงของมันคือเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนแล้วดับไป คือเกิดและดับคือเกิดและตาย นั่นคือความเป็นจริงของเขา เขาอยู่ในสภาวะธรรมที่เป็นไปตามสัจธรรมความเป็นจริงคืออนิจจังทุกขังอนัตตาคือเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนและดับไป การเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนและดับไปนั่นแหละคือของเที่ยง คือการเกิดและดับนั่นแหละ คือของเที่ยง การเกิดมาแล้วต้องตายนั่นแหละคือของเที่ยง ที่เขาพูดว่า คนเราเกิดมายังไงก็ต้องตาย ความเที่ยงแท้แน่นอน ความตายนั่นแหละคือของเที่ยงแท้แน่นอน เพราะการมีกายแล้วเกิดขึ้นมาแล้ว มันก็ต้องตายนั่นคือของแน่นอนนั่นคือของเที่ยง แต่การเกิด แล้วไปสู่แห่งความตาย การเกิดมาแล้วไปสู่แห่งความตายคือการเกิดการตายการเกิดการดับนั้น นั่นแหละลักษณะของมัน สัจธรรมความเป็นจริงของมันคือเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนและดับไปนั่นแหละคือมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นั่นแหละคือความเป็นจริงของมันเป็นเช่นนั้น และความเป็นจริงของมันเป็นเช่นนั้น มันก็เลยเป็นของไม่เที่ยง ของไม่แน่นอน แต่ของไม่เที่ยงของไม่แน่นอนนั้น มันเป็นของเที่ยงในตัวคือมันต้องตายเช่นกายนี้มันเกิดมามันก็ต้องตายเกิดมาแล้วมันต้องดับ นั่นคือความเที่ยงของมัน ความเที่ยงในความที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอน เราเห็นความเที่ยงแท้แน่นอนในสิ่งที่มันไม่เที่ยงแท้แน่นอน คือเราเห็นมันในลักษณะอย่างนี้ นั่นแหละคือความเห็นแจ้งในความเห็นจริง นั่นแหละคือการเห็นกายในเบื้องต้นถ้าเห็นในลักษณะอย่างนี้ปุ๊บเข้าใจในลักษณะอย่างนี้ปั๊บ มันก็เห็นมีแต่ทุกข์นั้นเกิดแล้วมีแต่ทุกข์นั้นดับ นั่นแหละทุกขังมัน เกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนและดับไป เห็นมันในลักษณะอย่างนี้เข้าใจในลักษณะอย่างนี้คือความเห็น ว่ากายนั้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนและดับไปหรือตายไป หรือสลายไป นั่นแหละคือความเที่ยงแท้แน่นอน ของสภาวะธรรมแม้แต่กายนี้ที่มันย่อมเป็นไปตามสัจธรรมความเป็นจริงของมันคือเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนและดับไป มันเห็นในลักษณะนี้เข้าใจในลักษณะนี้เหตุมันดับลงไปทันทีเลยในเบื้องต้นในการที่จะออกมายึดกาย ถ้ามันไม่เข้าใจอย่างนี้ เหตุมันไม่ดับเหตุมันจะออกมายึดมันก็ทำให้เกิดกิเลส มายึดว่าตัวกูเป็นของกูขึ้นมาทันทีเลย ไม่ว่าแต่กายของเราถ้ามันเข้าใจจริง สิ่งอื่นใดมันก็เปรียบเสมือนกับกายมันก็แบบเดียวกันกับกายไม่ว่าจะเป็นแก้วไม่ว่าจะเป็นกระโถนไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดที่เรามองเห็นก็ดีมองไม่เห็นก็ดี มันก็เป็นรูปธาตุรูปกาย อย่างเดียวกันกับกายของเรานี้ทั้งนั้น คือสภาวะนั้น มันต้องเป็นไปตามสัจธรรมความเป็นจริงของมัน คืออนิจจังทุกขังอนัตตา คือความไม่เที่ยงแท้แน่นอนเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนและดับไป เราเห็นในลักษณะนี้เข้าใจในลักษณะนี้นั่นแหละคือความเที่ยงแท้แน่นอนของมันย่อมเป็นไปตามสัจธรรมความเป็นจริงของมันในลักษณะอย่างนั้น จิตมันก็ไม่ออกมายึด จิตที่ออกมายึด เพราะมันไม่เข้าใจ พอมันไม่เข้าใจตามความเป็นจริงมันก็มีอัตตาตัวตนของจิตออกมายึดนั่นแหละคือมันมีเหตุ เหตุมันเกิด มันมีเหตุที่ออกมายึดในกายหรือในสภาวะ ธรรมต่างๆทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นแก้วเป็นกระโถนหรือสิ่งใดที่เรามองเห็นไม่ดีมองไม่เห็นก็ดีนั่น ที่มันเป็นรูปธรรมหรือรูปธาตุนั่น ในลักษณะอย่างนี้ แต่ถ้ามันเข้าใจแจ้งจริงอย่างที่เข้าใจในเรื่องของกายที่มันเป็นไปตามสัจธรรมตามความเป็นจริงของมัน เกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนแล้วดับไปเกิดแล้วตายนี่ นั่นแหละคือความเที่ยงแท้แน่นอนของมันเป็นในลักษณะอย่างนั้นถ้ามันเข้าใจในลักษณะนี้เหตุมันดับ คือมันไม่มีจิตที่มีอัตตาตัวตนออกมายึด ในกายเหตุมันก็ดับ ทีนี้เมื่อมันไม่มันเข้าใจแจ้งตามความเป็นจริงในลักษณะนี้สิ่งอื่นใดก็เป็นเปรียบเสมือนกาย มันก็ไม่มีอัตตาตัวตนคือจิตที่มีอัตตาตัวตนออกมายึดในสิ่งนั้นๆ เข้าใจในสิ่งนั้นๆว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนแล้วดับไปหรือต้องพลัดพรากหรือต้องสูญเสียไปอยู่นะ ถ้ามันเข้าใจในลักษณะนี้เหตุมันก็ดับคือมันไม่มีอัตตาตน ที่จะออกมายึดในสิ่งนั้นๆคือไม่มีเหตุออกมายึดในสิ่งนั้นๆถ้ามันไม่เข้าใจเหตุมันก็ออกมายึดมันก็เกิดกิเลส แต่ถ้าไม่มีเหตุออกมายึดคือมันเข้าใจแล้วเหตุมันดับ มันก็ไม่เกิดกิเลส ที่จะออกมายึดในกายหรือในสิ่งนั้นๆทั้งนั้น ในลักษณะนี้คือการเห็นธรรมในเบื้องต้นมันก็ละสักกายทิฏฐิออกไป คือมันก็เห็นแจ้งเห็นจริง ในลักษณะนี้อย่างเบื้องต้น มันหายสงสัยในเบื้องต้นวิจิกิจฉามันก็ดับไป ทีนี้มันก็หมดความเมื่อมันหมดความสงสัย มันไม่ออกมายึดในกายสังขาร จิตมันก็ตั้งมั่น อยู่ในความเห็นแจ้งเห็นจริงในลักษณะอย่างนั้น ไม่ได้มาลูบๆคำๆว่าเออมันจริงไหมเนาะจริงไหมหรือไม่จริงเนาะ สิ่งที่พระองค์ตรัสไว้ คือการรู้เห็นธรรม มันจริงหรือไม่จริงเนาะ มันหมดสิ้นไปเลยมันหมดความสงสัยแล้ว เพราะมันหมดความสงสัยหมดสิ้นไปงั้นศีลแล้วตปรมาสคือการรู้รู้คำคำว่า ธรรมของพระองค์มันจริงไหมหรือไม่จริงไหมมันก็หมดสิ้นไปตาม สังโยชน์ทั้งสามมันก็ดับสิ้นลงไปถ้ามันเข้าใจในลักษณะอย่างนี้ นี่ดังนั้นแล้ว ก็ขอให้เข้าใจ ในสิ่งที่อธิบายมานี้ว่า เห็นความเที่ยงในสิ่งที่มันไม่เที่ยง เห็นความแน่นอนในสิ่งที่มันไม่แน่นอนคือมันเห็นในลักษณะอย่างนี้ ถ้าเห็นในลักษณะนี้นั่นแหละคือความเข้าใจอันแท้จริง นั่นแหละคือความเห็นอันแท้จริง นั่นแหละคือความเห็นแจ้งอันแท้จริงแม้เห็นในเบื้องต้น แม้เห็นในท่ามกลางและบั้นปลายมันก็ในลักษณะเดียวกันอย่างนี้ มันก็เห็นในลักษณะอาการอย่างเดียวกันอย่างนี้ถ้าเห็นอย่างนี้แล้วปุ๊บ มันก็หมดสิ้นความสงสัย มันก็เป็นมรรคทางเดินที่ถูกต้องที่ควรที่จะนำไปสู่การปล่อยวางคือความพ้นทุกข์นั้นได้ เอาล่ะ หวังว่าคงพอเข้าใจ ในการอธิบายในเรื่องความเที่ยงในสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอน ความแน่นอนในสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอนนี้ เอาละขอให้เจริญทางสติและทางปัญญา ให้เห็นและเข้าใจในลักษณะนี้ไปเรื่อยๆ แล้วท่านจะคลายความสงสัย และจะคลายความทุกข์ออกจากใจนั้นได้ เอาละขอให้เจริญในธรรม กันทุกท่านทุกคน ขอเอวังเพียงแค่นี้